นะครับ แต่สุดท้าย ตอแหลครับนายจ้างนายจ้างเป็นคนยื่นคิดจะยื่นก่อนเราอีกนะครับพิพาทนะครับ ท้าเราไป แต่สุดท้ายแอบไปก่อนเรานะครับไปยื่นก่อนเรานะครับ เป็นการเจรจาแบบตอแหลนะครับนายจ้างไม่มีความจริงใจนะครับ คนญี่ปุ่นนะครับจะเป็นคนประเภทสองประเภทนะครับ หนึ่ง ผู้ชายแต่นิสัยผู้หญิงนะครับ และผู้หญิงนิสัยผู้ชายนะครับญี่ปุ่นนะครับบอกพี่น้องไว้ก่อนนะครับ ส่วนอื่นส่วนอื่นที่เราเจรจามานะครับ เขาไม่พิจารณาสักข้อนะครับ เกี่ยวกับสวัสดิการนะครับไม่ใช่เป็นค่าเช่าบ้าน ค่ากะ ค่าหากลางวันและโอทีนะครับ เขาไม่รับพิจารณานะครับ เขาจะคิดเฉพาะเปอร์เซ็นต์เงินขึ้น แล้วก็เป็นเงินบวกนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่เราทำงานปีนี้นะครับ มากกว่าปีที่แล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเราทำกำไรให้บริษัท ต่อคนต่อหัวมากกว่าปีแล้วประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ปีแล้วกำไรหนึ่งร้อยหกล้านนะครับ แต่ต้นทุนอยู่ที่หกร้อย หกร้อยยี่สิบคนนะครับ แต่ปีนี้เรา ห้าร้อยสามสิบห้าคน แต่นี้กำไรเก้าสิบสี่ล้าน ห่างกันแค่สิบล้านนะครับ แต่ต้นทุนคนหักลงไปประมาณสิบ สิบแปดล้านนะครับ จากปีที่แล้วนะครับ เราคิดว่าปีนี้เราได้น้อยกว่าเดิมนะครับ แต่สรุปมาคิดดูแล้วเราได้มากกว่าเดิมอีกนะครับ และสมควรไหมครับโบนัสที่จะได้ สี่หมื่นเออสี่สี่เดือนบวกหมื่นเจ็ดครับสมควรไหมครับ ไม่สมควรเลยนะครับ กับผลที่เราทำมาทั้งปีนะครับบางคนทำได้สามสี่จุด นะครับความสามารถเพิ่มขึ้นแต่ทำไมโบนัสต้องลดลงนะครับเรามาคิดข้อนี้ดูนะครับ แล้วเขาบอกว่ามีบางคนเนี่ย มาถามพนักงาน ว่าพนักงานพอใจแล้ว ว่าได้สี่เดือนบวกหมื่นเจ็ดเนี่ยพอใจแล้ว คนไหนนะครับที่บอกว่าพอใจ มีไหมครับคนนี้ มาแหกตาเลยครับคนไหนคนไหนบ้าพนักงานพอใจ ออกมาแหกตาดูหน่อย นี่กูถามดูนี่กูถามแล้วเขาไม่พอใจ ไอ้พวกมึงกูมาใคร ผมมาคนนี้ออกมาดู ไอ้ห่า แม่งปากดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคนนี้ นะครับสุดท้ายเราไม่มีใครพูดนะครับมันพูดมันโมเมกันเองครับหลอกกันเองนั่งหลอกกันเองไปวันนะครับผมดูในทุกวันนี้ครับ นี่ มันหลอกกันเอง ถ้ามึงเก่งจริงมึงออกมานะครับ ขอโทษนะครับประธานของขึ้นนะครับ นะครับทุกท่านไม่ต้องกลัวนะครับเราจะสู้นะครับถ้าผมเป็นอะไรนะครับผมเป็นของทุกท่านแน่นอน ท่านไม่ต้องกลัวนะครับ ออกมาเลยครับออกมาเลย นะครับก็เป็นการ บุกผีนิดนึงนะครับ กับทุกท่านนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมให้ ทางรองประธานออกมาชี้แจงอีกอีกนิดนึงนะครับ ของขึ้นแล้วเดี๋ยวลงไม่ได้นะครับ
ลง อีกหนึ่งปีที่มาจับไมค์อีกแล้ว ไม่อยากเจอบรรยากาศอย่างนี้ใช่ไหมพี่น้อง เราอยากจบกันดีๆเราอยากได้โบนัสกันดีๆเหมือนกับ บริษัทอื่นๆเขา ยานยนต์เขาได้เจ็ดเดือนแปดเดือนเทคโนแฟบทำรถยนต์ทำรถแมคโครได้สี่เดือนบวกหมื่นเจ็ดเอาไม่เอา เอาไม่เอา ได้ยินไหมครับนายจ้าง สี่เดือนบวกหมื่นเจ็ดเราไม่เอา เรายังยืนหยัดอยู่ที่สี่เดือนบวกสามหมื่นวันนี้เราไปยื่นพิพาทที่แรงงาน พรุ่งนี้บ่ายสองโมงเย็น ทางสหภาพและตัวแทนนายจ้างจะต้องไปไกล่เกลี่ยนัดแรกที่แรงงาน กำไรเก้าสิบสี่ล้านพี่น้องคิดดูคนห้าร้อยสามสิบห้าคน เราสามารถทำกำไรต่อหัวต่อคนหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยกว่าบาท เมื่อเปรียบเทียบปีที่แล้วร้อยสี่ล้านคนหกร้อยยี่สิบคน เราทำกำไรต่อหัวต่อคนอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วใช่ไหมพี่น้อง นายจ้างยังมองไม่เห็นคุณค่าของเรา ข้อเรียกร้องที่ขอไป นายทุนจันไรมันไม่ให้เราเลย มันไม่ยอมเจรจากับเราสักอย่าง หยิบแค่โบนัสกับปรับเงิน ค่าชาวบ้านเราก็สำรวจจากพนักงานจากสมาชิกมีข้อมูลห่อไปให้มัน มันก็นั่งทำตาปิดๆเฉยไม่พูดกับเราควย มันน่าด่าจริงๆใช่ไหมพี่น้อง เราอุตส่าห์หอบข้อมูลเอาเครื่องคิดเลขไปคิดตัวเลขใส่กันกลับมาด่าเราอีกว่าเราไม่เชื่อบริษัท หาว่าบริษัทหลอกลวงอีก ผิดใจกันอีกทุบโต๊ะใส่กันอีกชิบหายเอ้ยคิดได้ยังไงวะ เราก็คุยกันดีๆเราก็อยากจบกับ เหมือนกับสหภาพคนอื่นเขาที่ก็จบไปหลายที่แล้ว โบนัสก็อยากได้ปีใหม่ก็จะเข้ามา ภาระใช้จ่ายทุกคนมีใช่ไหมพี่น้อง ไม่ใช่มีแต่นายจ้างคนเดียวที่มีครอบครัวใช่ไหมพี่น้อง พนักงานอย่างเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวใช่ไหมพี่น้อง จำไว้นะครับนายจ้างไม่ใช่มีลูกเมียแต่มึงคนเดียวกูก็มีเหมือนกัน ใช่ไหม รวมทั้งผู้บริหารทุกๆคนไม่ว่าจะแถบดำแถบแดงไล่ลงมาจนถึงแถบเขียวนั่นแหละ ที่บริหารงานให้กับเขา เราทำดีขนาดไหน ญี่ปุ่นไม่เคยมองเห็นคุณค่า ทุกบริษัทที่มีข้อพิพาทกัน มาจาก Made in Japan เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นายจ้างที่มาจาก Made in Japan เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อผมไหม ยานยนต์ทุกยานยนต์ในบอกตรง Japan มีหุ้นส่วนหมด ไม่ว่าจะเป็น บี เจ ซี ของเรา โกวิโก้ของเราที่จบไปแล้ว แล้วตัวใหญ่ของเราเทคโนแฟบเนี่ยมันชื่ออะไรนะ ผู้บริหารชื่ออะไร โอ้ยเบาจังมันจะได้ยินไหม เออ ฟังแต่ชื่อพออัศจิมันว่าอะไรสั่งรู้นะว่าชื่อเป็นภาษาไทยก็ดีเหมือนกันเนาะ อัศจิว่าอย่าเพี้ยนนะถ้าเพี้ยนไม่ผิดนะ เราก็อุตส่าห์คุยกับมันมากี่ครั้งห้าครั้ง ครั้งที่ห้าเป็นครั้งเมื่อวาน ขึ้นไป ยังยืนยันตัวเดิมอีกสี่เดือนบวกหมื่นห้า ค่ากะที่แรกให้ห้าบาท พอขึ้นไปสี่เดือนบวกหมื่นเจ็ดห้าบาทหายอีกเอ้า แล้วจะเอาตรงไหนมาต่อแทนเราอีกทีนี้เออ ค่าชาวบ้านเราขอ ห้าร้อยเองสองพันห้า สองพันห้าห้าสิบ เราลดให้เหลือสองพันห้า บอกไม่ให้ปรับเงินให้แล้วห้าเปอร์เซ็นต์บวกห้าร้อยมันเกี่ยวกันไหมใช่ไหมพี่น้อง มันไม่ได้เกี่ยวกันนะครับพี่น้อง เงินเดือนเราทำเราก็ได้ใช่ไหม ผลของการทำงานคือการปรับเงินเดือนของเราใช่ไหม แต่ค่าเช่าบ้านค่าครองชีพของเรา มันเป็นส่วนต่างๆที่เราค่าใช้จ่ายของเรา เราไม่มีคนมาจ่ายเงินให้มันไปอยู่คอนโดเหมือนมันเนี่ย มันอยู่คอนโดเราอยู่อะไรอยู่ห้องเช่าเดือนละสองสามพันใช่ไหมรถมันก็มีคนขับให้ขี่ เรานานๆทีจะมีขี่หาทำงานสิบปีเพิ่งมีคันเดียวเกือบจะโดนยึดอีกโบนัสก็ไม่ได้โอ้หาเอ้ย อย่างว่าแล้วพี่น้อง เรามันไม่มีมันไม่มีอะไรอ่ะ ไปถูหลังเขา ถ้าเรามีอะไรไปถูหลังเขานิดๆหน่อยๆมันน่าจะขึ้นมากกว่านี้ เอาพวยถูตอนนี้ มีแต่พวยในกางเกงไอ้ถูมันตอนนี้ เอาอย่างนี้ไปเรารักแม่รวมกันสามร้อยห้าสิบห้าคนถูแม่หมดเลยดีไหมฮะ คิดได้ยังไงวะ ตอนเที่ยงเราก็ไม่มีกาแฟไปชงให้เขา เราก็มีแต่น้ำเปล่าที่บริษัทซื้อให้แต่กิน นมก็ไม่มีไปถูหลังเขาดอก มีแต่ควยฟาดปากเนาะ เดี๋ยวด่ามากด่ามากถ้าด่ามาก เดี๋ยวด่ามากมีเฮ ไอ้คนด่าตกเกรดดีปีนี้เชื่อผมดิ เกรดดีกับปีนี้ปีที่แล้วด่ามันเยอะ ดีไม่ติดเกฟถ้าติดเอฟได้แก้ได้ซ่อมเหมือนพนักงานนักเรียนเลยนะเนี่ย แต่ไม่ด่ามันก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมพี่น้อง พวกมันทำงานเขาเรียกว่าทำนาบนหลังคน ตำแหน่งที่มันได้ขึ้นมาจากใครมาจากพวกเราทั้งนั้น เราทำดี มันก็มีหน้า เราทำไม่ดีใครเป็นหมามีแต่เราอีกมันก็ด่าเราอีกอะเอาใช่ไหม ประเมินไปเนี่ยโอ้โห ประเมินไปอย่างดีอะไปถึงมันเห็นชื่อมันมองเห็นหน้าเราแล้วอะ ไอ้นี่มันมาเกรดเอสได้ยังไงวะไอ้หามันด่ากูเมื่อวานเนี่ยลงไปเลยเกรดดีอีก ตกไปเท่าไหร่สี่บวกห้าร้อยอย่างเงี้ยเอา ทำงานเจ็ดปีเพิ่งจะได้เงินเดือนเป็นหมื่นเพิ่งเมื่อปีที่แล้วนี่น้องมั้งเนี่ย จริงๆถ้าอยู่โรงงานอื่นตอนนี้ผมก็ลุ่งไปแล้วไม่พูดมากไม่ได้กูไปโรงงานอื่นเดี๋ยวมันไล่ไปโรงงานอื่น